พีท ทองเจือกับครอบครัวค่ะ รับทำใจยากหมอเก่งสุดในไทย ห้า คน พูดตรงกัน อัปเดตอาการเซย่ากับโรเตอร์ พีท ทองเจือนะคะ อัปเดตอาการให้ได้ฟังกันแล้วค่ะ หลังจากที่หมอคนเก่งที่สุดในไทย ห้า คนเนี่ยพูดตรงกันเลย น้องโรเตอร์ก็จะต้องผ่าตัด ส่วนอาการป่วยน้องเซย่าลูกสาวคนโตจะต้องรักษาอยู่ รับพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารพัดทั้งมูเตลู สวดมนต์ขอพรในทุกๆคืน หลายคนยังคงส่งความห่วงใยและกำลังใจให้กับครอบครัวกันอย่างมากนะคะสำหรับลูกสาวคนโตอย่างน้องเซย่าเนี่ยป่วยเป็นโรคฮาชิโมโตไทรอยด์ค่ะ จากนั้นลูกชายคนเล็กอย่างน้องโรเตอร์เองเนี่ยก็มาประสบอุบัติเหตุจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ตจนทำให้หัวกระดูกบริเวณสะโพกเคลื่อน ทำให้ขาข้างที่บาดเจ็บลงน้ำหนักไม่ได้ ทำกายภาพและต้องหยุดพักกิจกรรมการแข่งขันทุกอย่างค่ะ ในหนุ่มพีทก็ออกมาเล่าให้ฟังว่าก็ทำใจยากนะครับ หมอเก่งสุดในไทย ห้า คนเนี่ยพูดตรงกันเลย ล่าสุดนั้นทางด้านของพีท ทองเจืออัปเดตวันที่ สาม พฤศจิกายน ออกมาเล่าอาการของลูกๆทั้งสองคนได้เผยว่าสำหรับโรเตอร์ก็ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยน่าจะครบ เก้าสิบ วันแล้วตามกำหนดของเราก็จะดูอาการที่มันเมื่อครบ เก้าสิบ วัน ถ้าไม่มีการเคลื่อนเพิ่มเติมของหัวกระดูก แสดงว่าเราทำทุกอย่างถูกทิศแล้ว ตอนนี้เนี่ยทิศทางมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ สอง เดือนหรือประมาณ เจ็ดสิบ วันที่แล้วเราไปเอ็กซเรย์ทุกอย่างก็อยู่ในทางที่ไม่มีการเคลื่อนที่เพิ่มนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมิติหรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ตอนนี้รออีก สอง สัปดาห์ก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาอีก step หนึ่งที่ผ่านมาเรารักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัดและไคโรแพรคติกทั้งที่ สอง ทีม ยังไม่มีใครเข้าไปจัดการตรงหัวกระดูกที่เกิดอุบัติเหตุ เหมือนกับจะต้องการกล้าสร้างกล้ามเนื้อตรงนั้นให้แข็งแรง ทีมจัดกระดูกจะดูแลเพื่อให้กระดูกรอบข้างมันพร้อม ตามนัดหมายกำหนดการ เก้าสิบ วันทั้งสองทีมเนี่ยจะเริ่มเข้ากันทำงานตรงกันนั้น เขาเนี่ยใจสู้มากๆเลยนะครับวันที่เป็นวันแรกเขาสั่งวีลแชร์มาเองเลยทางออนไลน์ แล้วมาเก็บไปทางที่บ้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ผมก็เห็นว่าเป็นวีลแชร์ที่ไม่โอเค ก็เลยบอกว่าซื้อที่มันแพงๆกว่านี้ได้นะ เดี๋ยวป๊าซื้อให้ เขาบอกไม่เอา เดี๋ยวเขาก็หายแล้ว เขามีเวลารู้สึกแล้วว่า คือเขาจะไม่เป็นตลอดไป ยากมากครับกับการตัดสินใจไม่ให้ลูกผ่าตัด เพราะว่าคุณหมอที่เราไปทั้งห้าท่าน เป็นคนที่เก่งที่สุดในเมืองไทย ทุกท่านก็จะพูดตรงกันหมดว่าผ่าเลยไหม แต่ผมกับภรรยาก็รวบรวมสติแล้วก็ขอถอยออกมาก่อน ว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร หลังจากรักษาแล้วปลายเหตุคืออะไร สุดท้ายภรรยาก็ศึกษาจนได้ไปเจอกลุ่มคนที่เป็นเหมือนกันในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วฝังน็อตไปตามที่โรงพยาบาลแนะนำ หลังจากนั้น สิบถึงสิบห้า ปีจะต้องผ่าตัดอีกที เปลี่ยนหัวกระดูกชิ้นนั้น ต้องแบบเพราะมันจะเสียหายแน่นอน เนื่องจากมันมีน็อตอยู่ ยังไงทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ